ไอซ์ปรีชญาไม่โสดแล้ว ปลูกต้นรักหวานกับหนุ่มลูกครึ่งไทยอิตาลี สมมงสาวเมรอนจริงๆสำหรับนักแสดงสาวไอซ์ปรีชญา ที่โสดไม่นาน แต่ตอนนี้เหมือนหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง หลังในโซเชียลของฝ่ายชายปล่อยคลิปหวานฉ่ำมาก ซึ่งหนุ่มคนนี้เป็นลูกครึ่งไทยอิตาลี เรียกว่าแต่ละคลิปนั้นการันตีได้ทันทีว่าไม่ใช่แค่เพื่อนแน่นอน เพราะจูบกันหวานฉ่ำไม่ไหว โดยที่ในโซเชียลของไอซ์ยังไม่มีการลงรูปใดๆ มีเพียงลงภาพตัวเองและผลงานต่างๆเท่านั้น ขณะที่ใน TikTok ของฝ่ายชายลงคลิปรัวๆ ทั้งโมเมนต์เด็ดครั้งแรกไปเที่ยวด้วยกัน ทำเซอร์ไพรส์วันเกิด สกรีนหมอนเป็นรูปคู่กันกับแฟน หรือแม้แต่โมเมนต์ชวนเขินอย่างจูบริมทะเล ก็ทำเอาแฟนคลับของนักแสดงสาวพากันยิ้มตาม ที่เห็นสาวไอซ์กลับมามีรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้ง โดยหนุ่มคนนี้ชื่อว่าอเล็กเป็นลูกครึ่งไทยอิตาลี ที่สำคัญไอซ์ยังเคยคุยกับคุณพ่อของฝ่ายชายด้วยว่า จะดูแลอเล็กอย่างดีไม่ต้องเป็นห่วง พยายามจะรักษาดูแลซึ่งกันและกัน ตอนนี้เขามีความสุขมาก และจะให้เขามีความสุขตลอดไป อีกอย่างค่ะตัวฝ่ายชายเองก็ได้มีการเข้าไปตอบกลับคอมเมนต์แฟนๆที่เข้ามาฝากฝังให้เจ้าตัวดูแลไอซ์ให้ดีๆด้วยว่าได้เลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ